ตรงนี้จะเป็นรามคำแหง 29 อยู่ตรงข้ามม.รามคำแหง เดินเข้าไปในซอยรามคำแหง 29 ซอยรามคำแหง 29 ขายของกินเยอะมาก เดินมา ซอยรามคำแหง 29 จะมีของกินเยอะมาก มีหลายอย่าง อันนี้ฝั่งซ้าย ฝั่งขวามือ เยอะทั้งขวามือซ้ายมือ
เขาไม่ลงมาใช่ไหม
ร้านนี้จะเป็นอาหารตามสั่ง ขนมไทย ผลไม้ มันจะเข้าไปในซอย มันลึก ซอยรามคำแหง 29 มันจะลึก เดี๋ยวกลับไปฝั่งนู้นก่อน ฝั่งซ้ายมือ จะมีขายของกิน ช่วงต้นซอยกับกลางซอยของกินจะเยอะ ร้านก๋วยเตี๋ยว เดินออกไปหน้าปากซอยแล้ว มันจะอยู่ฝั่งตรงข้ามมอรามคำแหง รามคำแหง 29 ตรงนี้จะเป็นปากซอย